สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชาวเพจ Facebook ทุกท่าน แหล่งข่าวลาวประกันมาแล้ว นะครับวันนี้ก็ นะครับจะมาพูดคุยนะครับมี คนถามเยอะแยะมากมายนะครับว่า ทำไมต้องทำ
ต่อให้ฉันรักเธอแค่ไหนมันก็คงไม่มีความหมายถ้าหากเธอนั้นไม่รู้ใจอะไรอะไรก็ไม่ดี
ประกัน ศรีกรุงโบรคเกอร์ นะครับทางที่ บริษัทประกันในเมืองไทยนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับก่อนอื่นที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวผมขออนุญาต
เท่าไรก็ไม่พอยิ่งรอยิ่งรักยิ่งใจที่ฉันทำได้คือทำใจบอกตัวเองไว้ว่าไม่
แชร์ก่อน นะครับนะแชร์ก่อนนะ
เจ็บครั้งนี้ให้ถือว่าเป็นบทเรียน
ฟังเพลงไปก่อนนะครับนะ
เปลี่ยนจากรักเป็นลืมเธอฉันต้องทำอย่างไร ดื่มสิครับดื่มให้กับความปวดร้าวเปิดเพลงเบาๆให้ใจมันผ่อนคลาย ดื่มให้ลืมเอาให้ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเพลงมันโดนก็อย่าใส่ใจเพลงมันใช่ก็อย่าได้แคร์แต่ถ้าฟังแล้วเพลงมันเศร้าก็ชงเหล้าให้มันเข้มๆบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปใจอย่ายอมแพ้แค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงมันทิ้งไปไม่ไปหรอกเธอเมื่อหาคนรักจริงไม่เจอวันพรุ่งนี้
เพลงมันใช่ก็อย่าได้แค่ นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามานะครับ ทักทายกันได้นะพูดคุยกันได้
ฉันก็แค่โสดอีกครั้ง เจ็บครั้งนี้ให้ถือว่าเป็นบทเรียน เปลี่ยนจากรักเป็นลืมเธอฉันต้องทำอย่าง
ต้องทำอย่างไร
ดื่มสิครับดื่มให้กับความปวดร้าวเปิดเพลงเบาๆให้ใจมันผ่อนคลายดื่มให้ลืมเอาให้
มันไม่ขึ้น
เห็นบรรยาย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเพลงมันโดนก็อย่าใส่ใจ
หืม
มันเห็นบรรยาย
เพลงมันใช่ก็อย่าได้แคร์แต่ถ้าฟังแล้วเพลงมันเศร้าก็ชงเหล้าให้มันเข้มๆบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปใจอย่ายอมแพ้
นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับนะ วันนี้ ผมจะมาบอกเล่าเรื่อง ว่าทำไมต้องทำศรีกรุงนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับสอบถามมาว่าทำไมเอ๊ะต้องทำ ทำไมมาขายประกันรถยนต์นะทำไมต้องทำศรีกรุงล่ะนะครับทางทางที่บริษัทประกันเนี่ยปัจจุบันในเมืองไทยปัจจุบันนี้ก็มีรวมกว่าเจ็ดสิบบริษัทนะครับแต่ทำไมต้องเลือกศรีกรุงนะครับ ก็สาเหตุหลักๆเลยนะครับก็เนื่องที่ได้มาขายประกันภัยรถยนต์นะครับเพราะว่า ผมได้อยู่ในธุรกิจออนไลน์มาสักระยะหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เห็น นะครับในธุรกิจออนไลน์ทั่วๆไปนะครับทุกคนขายของ ทุกคนขายสินค้า ทุกคนต้องมีรถ ต้องมีรถคือทุกคนนี่พอมีรถปุ๊บเนี่ยการที่จะ ซื้อประกันภัยพรบรถยนต์เราก็ต้องซื้อที่ร้านค้าทั่วๆไปนะครับร้านค้าทั่วไปที่เขาเปิดขายประกันรถยนต์ แต่ปรากฏว่า สิ่งที่ผมติดใจก็คือผมเป็นคนหนึ่งที่มีรถยนต์ครับถ้าแต่ว่าเวลาที่เราจะซื้อประกันภัยรถยนต์เนี่ย เราเดินเข้าไปร้านเนี่ยเราไม่สามารถเลือกประกันที่เราต้องการได้ นะครับเพราะว่า แต่ละร้านที่เขาขายประกันภัยรถยนต์เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละบริษัท อย่างเช่นว่าถ้าเราเดินไปเข้าร้านแถวแถวบ้านเราอะพูดง่ายๆถ้าเขาเป็นตัวแทนของสมมุติไปว่าถ้าเขาเป็นตัวแทนของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเขาก็สามารถขายได้แค่บริษัทเดียวที่เขาขายเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะขายบริษัทอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โซนบ้านผมเนี่ยเขาก็จะมีรถกันเยอะเลยนะครับทุกบ้านมีรถบางบ้านนี่มีสองสามคันแต่ว่าผมบอกได้เลยครับว่า คนเหล่านั้นนะครับ เขาไม่ได้ทำบริษัทประกันเดียวกัน นะไม่ได้ทำบริษัทประกันเดียวกันบางบ้านก็ทำวิริยะประกันภัย นะครับบางบ้านทำกรุงเทพประกันภัย นะครับ ซึ่งถ้า วันนี้ถ้าเกิดเราเปิดร้าน สักร้านหนึ่งเนี่ย นะครับร้านประกันภัยสักร้านหนึ่งเนี่ยแล้วเรามีบริษัทเดียว นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ บริการลูกค้าได้ ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเรามีบริษัทเดียวผมจึงเล็งเห็นว่าศรีกรุงโบรคเกอร์ประกันภัยเนี่ย น่าจะตอบโจทย์ น่าจะตอบโจทย์ปัญหาที่ผมที่ผมมีในใจเนี่ยได้ เพราะบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยเขามีบริษัท ที่เป็นพันธมิตรพันธมิตรเนาะรวมกับเขาเนี่ยถึงสามสิบห้าบริษัทนะณปัจจุบันนี้นะสามสิบห้าบริษัทเพราะฉะนั้นญาติพี่น้องเรา ใคร ใครที่มีใครที่มีรถนะครับสามารถทำประกันภัยได้เนี่ยเดินเข้ามาหาผมเนี่ยผมสามารถที่จะตอบโจทย์ให้เขาได้อย่างเช่นถ้าเขาทำวิริยะผมก็สามารถที่จะขายประกันวิริยะให้เขาได้ เขาทำ ข้องคุ้มภัยอ่ะผมก็สามารถขายประกันคุ้มภัยให้เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถตอบโจทย์ให้เขาได้นะครับก็เลยเลือกที่จะทำสำคัญก็คือ วันนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงานสักงานหนึ่ง ทุกคนมีครอบครัวนะทุกคนมีครอบครัวทุกคนมีลูกทุกคนมีพ่อแม่มีคนที่เรารัก นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแล้ว แล้วเราสามารถที่จะ ส่งมอบเรียกว่าส่งมอบนะส่งมอบความสำเร็จหรือว่าส่งมอบธุรกิจที่เราทำเนี่ย ให้กับคนที่เรารักได้ ผมว่าโอเค ผมเลยเลือกนะครับอีกอีกข้อนึงก็ที่ที่ผมเลือกนะครับ สำคัญ ธุรกิจออนไลน์ทั่วๆไป ไม่ว่าค่ายอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะค่ายอะไรก็ตาม มันเป็นสินค้าที่ ยะซื้อ ยะซื้อแล้วค่อยซื้อ มีความต้องการซื้อแล้วค่อยซื้อ นะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดวันนี้ เราสามารถบังคับให้ลูกค้าซื้อได้จะดีไหมเออบังคับยังไงนะครับบังคับโดยบังคับใช้กฎหมายผมดูแล้วว่าประกันภัยรถยนต์พรบรถยนต์เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ ต้องบังคับซื้อคือทุกคนต้องซื้อนะครับซื้อนึ่งแล้วซื้อเพื่อต่อทะเบียนอ่าถ้าไม่มีพรบ เราก็ไม่สามารถต่อทะเบียนได้ใช่ไหมครับ บังคับซื้อเพื่ออะไรบังคับซื้อเพื่อพอเราใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันต้องมีความคุ้มครองเกิดขึ้น นะครับก็เกิดขึ้นความคุ้มครองนี่คุ้มครองใครคุ้มครองบุคคลภายนอกไงที่เขาใช้รถใช้ถนนกับเราเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกฎหมายจึงบังคับซื้อ ถ้าเกิดเราผมขายสินค้าที่กฎหมายบังคับซื้อเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเค นะ นะครับ น่าจะโอเคแล้วก็ทุกคนก็จำเป็นจะต้องซื้อพูดง่ายๆนะครับ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมได้ ค่ายประกันภัยรถยนต์ของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับอ่ามาดูข้อดีกันนะเดี๋ยวผมผมผมจะ ข้อดีที่ผมเห็นเลยห้าข้อหลักๆเลยนะครับที่ผมทำศรีกรุงก็คือหนึ่งแหละนะครับผมเนี่ย ก่อนหน้าที่จะทำศรีกรุงนี้ผมก็ทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็เปิด มี ทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็มีสินค้ามีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับก็ทำกับภรรยานั่นแหละทำกับแฟนนะสองคนนะครับมีแบรนด์ของตัวเองทำสินค้าแบรนด์คนอื่นด้วยนะครับแต่ว่าการทำงานการทำสินค้าแบรนด์เนี้ย ของตัวเองเนี่ยมันต้องมีการลงทุน อ่ามีการลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การลงทุนของผมเนี่ยลงทุนถ้าเกิดว่าระยะที่ได้สินค้าที่โอเคแล้วก็ สินค้าดีใช่ไหมนะครับ แล้วก็ทำการตลาดด้วยมันก็ต้องลงทุนหลักแสน นะครับซึ่งก็ผมก็ลงทุนไปหลายแสนมาครับสินค้าที่ได้ทำลงไปนะครับแต่แต่ว่าถ้าถ้าคนที่ไม่มีทุนล่ะ ไม่มีทุนเขาก็ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ใช่ไหมอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีทุนก็ไม่สามารถที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองได้สร้างธุรกิจของตัวเองได้ก็ถือว่าจบครับก็เป็นแต่ลูกน้องเพื่อนทำงานกินเงินเดือนไปนะครับไม่สามารถที่จะสร้างอะไรไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้นะครับเอ่อเพราะว่าไม่ลงทุนไม่ต้องลงทุนแล้วหนึ่งไม่ต้องลงทุนนะสองไม่ต้องสต็อกสินค้า วันนี้ถ้าเราทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสินค้าเนี่ยที่ใช้ที่เราขายเนี่ยมันจะต้องสต็อกสินค้ามาไว้ที่บ้านนะครับเราต้องมีโกดังนะครับจะต้องมีที่เก็บสินค้านะครับจะต้องสร้างทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ที่ผมเล็งเห็นคือศรีกรุงไม่ต้องสต็อกสินค้าถ้ามาทำไมเรามีเจ้าหน้าที่ในการบริษัทก็มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลให้เรานะครับคอยทำงานให้เราหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เลยไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็ ไม่ต้องลงทุนแล้วก็สำคัญก็คือวันนี้ ถึงแม้ว่าเรา ไม่ได้ซื้อไม่ได้สมัคร ทำบัตรส่วนลดทำธุรกิจกับศรีกรุงเพื่อค่ายอ่ะเพื่อค่ายนะ ไม่ได้ทำเพื่อค่ายเราก็สามารถจะได้ส่วนลดมาตรฐานก็คือส่วนลดที่สมมุติวันนี้เราซื้อประกัน สองหมื่น อ่ะแต่หนึ่งสองหมื่น กฎหมายกำหนดไว้ว่าให้ส่วนลดกับ ลูกค้าได้ นะครับไม่เกินท่านี้ท่านี้นะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดว่ามันลดไปสักสองหมื่นลดไปสัก พันสองพันถ้ามาดีไหมดีครับดีวันนี้ผมรถของผมก้อนหน้าที่ผมจะทำอ่าศรีกรุงเนี่ยผมก็ซื้อประกันอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับแต่เมื่อผมมาเป็นสมาชิกกับบริษัทแล้วก็มาสมัครเพื่อที่จะซื้อราคาพิเศษเนี่ย ผมก็ได้ส่วนลดไปนะครับส่วนลดไป ประมาณ สองพัน กว่าบาทก็เหมือนกับวันนี้เราเดินในบ้านเราเดินในบ้านเราเหมือนเดิม เดินแล้วก็เงินล้นอยู่ สองพัน เนี่ย เงินล้นอยู่ที่ผืน สองพัน เนี่ยถ้ามาวันนี้เราจะเดินผ่านมันไป หรือว่าเราจะเก็บเงิน สองพัน นั้นมามาไว้ในในที่เรา มันอยู่ที่เราครับ นะครับผมคิดเลยว่าอ๋อวันนี้ถ้าเอ่อเราไม่เก็บเงิน สองพัน นี้คนอื่นก็เก็บครับถึงแม้จะอยู่บ้านเราก็พี่ๆน้องๆเรานะครับเขาก็ต้องเก็บอยู่แล้วเพราะเงินมันอยู่ในบ้านนะแต่วันนี้นะครับเงิน สองพัน เนี้ยผมว่าอ่ะผมให้เงิน สองพัน คุณเอาไหม อ่าคุณบอกไม่เอาเอาไม่เป็นไรไม่ไม่เอาไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าคุณเอามา มาเป็นสมาชิกกับเราซื้อประกันราคาพิเศษได้ลดปีละพันสองพัน นะครับถ้าเอากดมาจัดการเลยนะครับซื้อเหมือนเดิม ซื้อบริษัทประกันก็ซื้อเหมือนเดิมซื้อที่เดิมบริษัทเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าได้ราคาพิเศษ อันนี้แหละครับคือข้อสำคัญนะครับนะข้อนี้ผมก็เลยมองว่าเออโอเคนะครับสามารถเอามาทำเป็นธุรกิจได้นะครับข้อที่สี่ที่ผมมอง ไม่มีหนี้สูญนะครับก็นะเนี้ยผมได้ทำธุรกิจของตัวเองนะครับลงทุนไปเยอะมากเลยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วหลักล้านนะครับ หลักล้านนะ นี้ทุนให้กำไรฮดให้หมดเลยทำค่ายออนไลน์ก็บางช่วงค่ายดีนะครับสต็อกสินค้าเยอะแยะมากมายแต่บางช่วงก็ค่ายไม่ได้ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ทำไปใช้ไปมันหนี้สูญน่ะเออก็เกิดหนี้ขึ้นมาแล้วก็มันก็ไม่สร้างรายได้ให้เราครับมันกลายเป็นหนี้สูญแต่ว่าพอมาดูธุรกิจศรีกรุงเขาบอกว่า ไม่ต้องลงทุนนะไม่ต้องลงทุนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีหนี้สูญถูกไหมอ่ะเออไม่มีหนี้สูญมันก็ไม่เกิดหนี้ขึ้นมาครับมันไม่เกิดหนี้ขึ้นมามันเกิดแต่รายได้อย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้คืออีกข้อหนึ่ง นะครับแล้วก็ข้อที่ข้อสุดท้ายก็คือที่ผมบอกว่ากฎหมายบังคับซื้อนะครับกฎหมายบังคับซื้อเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะทำธุรกิจใดๆก็ตามถ้าเกิดว่ามันมีการบังคับให้ซื้อเนี่ยผมเชื่อได้เลยครับธุรกิจนั้นมันจะยืดมันจะนานครับมันจะนานมันจะกินกินแล้วมันจะกินนานครับแต่วันนี้ธุรกิจนั้นไม่บังคับซื้ออย่างเช่นว่าเอาเราค่าย ค่ายออนไลน์ค่ายผงซักฟอกสักยี่ห้อนึงนะผงซักฟอกสักยี่ห้อนึง เราคิดดูแล้วกันครับในประเทศไทยมีผงซักฟอกกี่ยี่ห้อล่ะ เยอะแยะมากมายครับ วันนี้ลูกค้าเราคนนี้เราคุยแล้วผงซักฟอกเราดีว่าดีที่สุดเลยทดสอบให้ดูโอ้โหดีมากเลยใช้ดี นะครับใช้ดีมากลูกค้าใช้ แต่ถ้าเมื่อท่านลูกค้าถ้าผงซักฟอกลูกค้าหมดอ่ะ หมดแล้วลูกค้าไปเจอ ตัวแทนคนอื่นหรือว่าตัวแทนของบริษัทอื่นๆนะครับมาแนะนำเออสินค้าเขาดีนะดีอย่างนี้อย่างนี้ทดสอบแล้วเออ คิดว่าลูกค้าจะเปลี่ยนใจไหม เออลูกค้าจะเปลี่ยนใจไหมลูกค้าเปลี่ยนครับ คนไทยอะเชื่อเชื่อคนง่ายขี้สงสารคนเพราะฉะนั้นอะไรที่ดีเนี่ยเขาก็จะลองครับ แต่ถ้ามาถ่ายประกันภัยรถยนต์นะ มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้เหมือนกันวันนี้ ลูกค้าทำบริษัทวิริยะประกันภัยอยู่ ปีหน้าลูกค้าอาจจะอยากจะทำกรุงเทพประกันภัยก็ได้เออหรือว่าปีต่อไปลูกค้าอาจจะทำ ไทซี่ก็ได้หรือว่าขุมภัยก็ได้ แต่ถ้ามาแล้วลูกค้ายังเป็นลูกค้าเราใช่ไหมเป็นครับพอลูกค้าเนี้ยเมื่อสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทศรีกรุงแล้วบริษัทประกันชั้นนำของเมืองไทยสามสิบห้าบริษัทอยู่ที่เราครับอยู่ที่เราเราเป็นเราเป็น พันธมิตรกันเพราะฉะนั้นลูกค้าจะซื้อบริษัทไหน เราสามารถที่จะจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะ เพราะนั้นลูกค้าไม่เปลี่ยนครับ ลูกค้าไม่เปลี่ยน ถึงแม้เปลี่ยนบริษัท ก็ไม่เปลี่ยนตัวแทนเออนี่แหละข้อสำคัญที่ผมทำนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ ที่ทำมาก็เข้าแปดเดือนนะครับเข้าแปดเดือนก็ สามารถที่ เข้าสิบเดือนนะอยู่นะเข้าสิบเดือนแหละครับสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อก็ แนะนำเบาะต้อชวนคนชวนคนซื้อประกันราคาพิเศษผมก็บอกราคาพิเศษเอาไหมพี่เอาครับแต่คนคนบ้านเราผมไม่ค่อยได้เบาะนะคนบ้านเราผมไม่ค่อยได้เบาะเพราะว่าเอ่อผมเบาะไปแล้วนี่บางทีก็เออ เขาเขาคิดว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการภัยรถยนต์นะเขาเขาจะไปซื้อตรงนั้นก็ได้สะดวกนะง่ายๆสะดวกราคาไม่ได้สนใจนะครับผมก็เลยบอกคนที่ ไม่รู้จักสมัครว่านะครับบอกไปทางเฟซทางไลน์เชียงใหม่เชียงรายยะลาปัตตานีมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อราคาพิเศษเยอะแยะเลยนะครับ แต่คนบ้านเราเพิ่งหน่อยหน่อยหน่อยที่ยังยังยังไม่ได้บอกเลยครับ แต่ว่า สิบเดือนที่ผ่านมาครับ การบอกต่อของผมเนี่ยมันมียอดขายเกิดขึ้น สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมียอดซื้อจะเพื่อนๆจะเพื่อนทางเฟซทางไลน์นี่แหละครับรวมรวมกว่าล้านกว่าบาทนะครับรวมกว่าล้านบาท ล้านกว่าฮะอ่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเออถ้าการที่ผมบอกคนไปแค่เนี้ย ผมบอกไปประมาณร้อยกว่าคนนะถ้าจำไม่ผิดร้อยกว่าคน ร้อยกว่าคนเนี่ยเขาไปก็ไปซื้อนะ ไปซื้อสำนักงานมีเกือบทุกจังหวัดไงก็สามารถซื้อที่ไหนก็ได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกเขามาผมก็จัดการให้ได้เพราะมันเป็นรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้านกว่าบาทเนี่ย การซื้อของเขาคือเขาซื้อเองอาญาติพี่น้องมดประกันมดเขาก็ให้ญาติพี่น้องมาซื้อ นะครับพี่ๆน้องๆค่อย คนไทยอะครับค่อยจะได้ราคาพิเศษนะครับพอมาให้ราคาพิเศษเขาก็สนใจเขาก็ซื้อซื้อแล้วซื้อดีใช่ไหมเขาก็บอกต่อพี่น้องกลายเป็นยอดขายขึ้นมาครับกลายเป็นยอดขายขึ้นมากลายเป็นยอดขายเนี่ย จ่ายไปสักเอ่อเราทำยอดขายได้ สักล้านเนี่ยบริษัทจะตอบแทนมาเป็นเงินสักหมื่นว่าเนี่ยเออ มันจะมันจะเสียหายไหมมันไม่เสียหายครับ นะมันไม่เสียหายเพราะนั้นเราขายได้ล้านล้านกว่าเนี่ยบริษัทก็ตอบแทนมาประมาณหมื่นว่าผมก็โอเคแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเราขายไปได้สักสิบล้านล่ะบริษัทตอบแทนมาสัก แสนว่าเนี่ยโอเคไหม นั่นแหละครับโอเคนะโอเคที่สุดแล้ววันนี้การที่ผมบอกต่อคนเราหนีไปเนี่ย บอกต่อไปเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยคนร้อยกว่าคนเนี่ยไม่เลอะซื้อประกันแน่นอน นะครับปีนี้ซื้ออยู่สองหมื่นอ่ะซื้อที่ผมสมมติซื้อที่ผมสองหมื่นอ่ะเออซื้อที่ผมหมื่นเจ็ดอ่ะหมื่นเจ็ดหกร้อยสมมติไปไปอันนั้นหนึ่งหมื่นเจ็ดหกร้อยซื้อที่ผมหมื่นเจ็ดหกร้อย เคยซื้ออยู่สองหมื่นมาซื้อที่ผมหมื่นเจ็ดหกร้อยปีหน้าประกันหมดถ้ามาลูกค้าจะกลับไปซื้อสองหมื่นไหม ผมว่าไม่มีทางครับลูกค้าจะต้องมาซื้อหมื่นเจ็ดหกร้อยครับผมอ่า แล้วถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องเขาประกันกำลังหมดเนี่ย ประกันญาติเขาซื้ออยู่สองหมื่นเนี่ย เขาบอกนี่มาซื้อที่เอสิเอเขาค่ายอยู่นี่ประกันชั้นหนึ่งเหมือนกันเหมือนทุกอย่างเลยได้ราคาหมื่นเจ็ดหกร้อย ถ้ามาญาติเขาจะมาไหม มาครับ มาครับ อ่าก็เลยมีคนเบาะต่อกันเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยอยากชวนนะครับ อยากจะเบาะลาวแล้วก็อยากจะชวนคนที่ตอนนี้ว่างงานนะว่างงานตกงานหรือว่าเป็นข้าราชการทำงานประจำอยู่แล้วยะจะมีรายได้เพิ่มจะได้เสริมขึ้นมานะครับยะจะมีรายได้อีกช่องทางนึงเป็นข้าราชการยุ่งเงินเดือนสองสามหมื่นนะครับได้เอ่อเป็นข้าราชการมีเพื่อนเยอะอ่ะเพื่อนทุกคนมีรถหมดเลยนะครับก็สามารถที่จะมาทำกับผมได้โดยที่ก็มีหน้าที่ก็คือมาเป็นสมาชิกกับเราแล้วก็ไปว่าเพื่อนๆนั้นนะอ่าวันนี้ราคาประกันราคาถูกมาซื้อสิมาซื้อที่นี่สิเราก็จะได้ค่าแนะนำครับ เออเราจะได้ค่าแนะนำ ค่าแนะนำนี้เมื่อเพื่อนซื้อปีนี้เพื่อนซื้อปีหน้าเพื่อนซื้อเราก็ได้ปีต่อไปเพื่อนซื้อเราก็ได้ปีต่อต่อไปเพื่อนซื้อเราก็ได้เราจะได้ค่าแนะนำตลอดชีวิต นะครับแล้วถ้ามาวันนี้อ่ะสมมุติไปทำไปสักห้าปี มีรายได้เดือนสัก เอ่อเจ็ดแสนอ่ะเจ็ดเจ็ดเอ่อเจ็ดหมื่นอ่ะสมมุติไปทำไปสักห้าปีรายได้สักเจ็ดหมื่นเอาเอาแบบกลางเอาแบบน้อยๆเลยนะไม่ต้องมาเอาได้สักเจ็ดหมื่นเกิดว่าตัวเราเองครับเป็นอะไรไปเป็นอะไรไปโดยที่ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำงานได้ นะไม่สามารถลุกขึ้นมาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเอออะไรก็ตามทำให้เราเสียชีวิตไป ถ้าว่าแล้วก็คนข้างล่างล่ะจะต้องมาทำยังไงกับงานของเรานะครับไม่ต้องทำยังไงเลยครับเมื่อเมื่อเอ่อเมื่อเราเมื่อคนที่เป็นตัวแทนเสียชีวิตไปงานชิ้นนี้ครับจะส่งต่อความสำเร็จให้กับลูกเราลูกเราครับสามารถที่จะมารับเงินเงินค่าคอมมิชชั่นเดือนละเจ็ดหมื่นต่อจากเราได้เลยและถ้ามารู้จะต้องจำเป็นจะต้องรู้จัก ทีมงานเราไหมญาติไอ้ลูกเนาะไอ้ลูกค่ายเราไหมหรือว่าคนที่เรามาบอกที่เราบอกไว้ไหมไม่จำเป็นครับเพราะคนเหล่านั้นเขาก็รู้ที่ซื้อ รู้ที่ซื้อเขารู้ที่ซื้อเขาสามารถเดินไปซื้อได้เองครับลูกเราไม่จำเป็นต้องไปซ่อนงานเขาครับ หรือว่าตัวแทนที่มาสมัครกับเราเนี่ยคิดเอ่อเป็นตัวแทนเปิดหน้าร้านลูกเราต้องไปซ่อนไหมไม่จำเป็นครับเขาทำของเขาเองเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำลูกเราก็จะได้ค่าแนะนำได้ค่าคอมมิชชั่น นะครับลูกเราก็จะได้กินตลอดชีวิตโดยที่ลูกเราไม่จำเป็นจะต้องไปไปไปเรียนต้องไปรู้ลงมือทำเหมือนเราที่เราเคยทำแล้วไม่จำเป็นครับผมก็เลยมองว่าถ้างานงานนึงที่มันสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย มันถือว่าเป็นการอ่าเป็นมรดก เป็นมรดกผมเคยทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายเครือข่ายผมก็ทำจนเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการระดับสูงนะครับผมทำมาเยอะแยะมากมายเมื่อผมหยุด เมื่อผมหยุดเงินให้ครับ เงินให้เมื่อผมหยุดลูกทีมก็ไม่ทำลูกทีมก็เปลี่ยนยี่ห้อนะครับไม่ทำงานไม่มีการกระตุ้นจะแม่ทีมลูกทีมก็ไม่ทำนะครับเงินให้ยอดค่ายเดือนละหลายล้านก็ให้ไปเพราะนั้นมันก็เลยไม่รักษาความสำเร็จได้นะครับแต่งานงานประกันภัยเนี้ย ปีนี้ลูกค้าสมมุติสมัครกับเราและปีนี้ซื้อปีหน้าอาจจะไม่ซื้อกับเรา หรือว่าอาจเออเขาไปเจอที่ไหนดีเขาไปซื้อที่อื่นแต่ถ้าเกิดว่าอีกสักสองปีข้างหน้าเขากลับมาซื้อกับเราลูกเราก็ยังได้เงินปันผลเหมือนเดิมกันนั่นค่าแนะนำได้เงินค่าคอมเหมือนเดิมครับมันจะกลายเป็นงานที่ถาวรนะครับซึ่งแม้ลูกเรา ไม่ได้มาทำธุรกิจนี้ลูกเราก็ยังได้เงินนี่คือมรดกผมบอกได้เลยคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยมาสอบถามมาได้น้องเอ๊ะมันทำยังไงนะพี่ไม่รู้เรื่องประกันเลยนะครับแต่พี่รู้จักคนนะนั่นแหละครับ งานของเราคืองานบอกให้เขารู้ว่าเราขายประกันราคาพิเศษ นี่แหละงานงานผม นะผมก็บอกไปเรื่อยๆนะครับบอกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผม ดูได้เลยว่าตอนนี้ถูกบ้านมีรถเหมือนบ้านผมมีห้าคัน ตอนนี้เออน้องชายซื้อไม่หกคัน เจ็ดคันบ้านหลังเดียวมีรถเจ็ดคัน คิดดู มีรถเจ็ดคันคันนึงทำประกันอ่ะสมมติเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอายุที่สองหมื่นอ่ะ พอรถเก๋งก็สองหมื่นว่านี่นะ รถกระบะก็ป้ายแดงก็สองหมื่นว่าเกือบสามหมื่น เฉลี่ยแล้วว่าคันละสองหมื่นบาทเจ็ดคันเจ็ดสองสิบสี่แสนสี่แล้ว เออคิดดู แสนสี่แล้วแสนสี่นี่บริษัทให้ส่วนลดไปเท่าไหร่ให้พิเศษเลยคันเอาสมมติสองหมื่นก็ลดไป สองพันกว่าบาทอืม เจ็ดคันเจ็ดสองสิบสี่หมื่นสี่อืมเห็นดูทำประกันได้อีกคันเลยครับ นะนะครับก็ใครสนใจทักมาเนี่ยผมคุยให้ฟังบอกให้ฟังเอกสารในการสมัครก็ไม่มีอะไรมากครับบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับแล้วก็การที่เป็นสมาชิกกับบริษัทเราแล้วเนี่ยซื้อสินค้าทุกอย่างในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ประกันภัยขนส่งอัคคีภัยอ่ะบ้านใครมีรถรัวรถรัววิ่งซ่องข้องรถรัวรถ ไส้รัวไส้คอไส้เพลาอ่ะบอกมาผมมีประกันภัยขนส่งแต่อื่นผมขายเป็นหมื่นผมขายหกเจ็ดพันพอนะครับทุนประกันสามแสนที่ผมขายเจ็ดพันกว่าบาทเอง นะเจ็ดพันกว่าบาทเองนะครับก็สามารถที่จะมาท่ามซื้อกันได้ปีละนะไม่ใช่เดือนปีละเจ็ดพันกว่าบาทมีราคาพิเศษได้ด้วยนะพูดต่อรองราคากันได้โปรบริษัทก็ให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็มีรถมีรั้วมีเพลามีรถเพลาอ่ะสามารถได้ประกันประกันบริษัทอื่นไม่รับอ่ะบริษัทผมรับครับนะรถรัวรถเพลา มีหกล้อมีสิบล้อ ได้หมดเลยครับได้หมดเลย นะครับได้หมดเลยนะแล้วเมื่อทำเมื่อผมแล้วเนี่ยอย่างนี้ผมอ่าตอนนี้ก็ผมบรรจุแล้วนะก็มีหนังสือรับรองจากหน่วยงานคปภหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ใช่ว่าทำลอยๆนะมีหนังสือรับรองนะครับมีบัตรอนุญาตใบอนุญาตค่ายพรบและประกันภัยรถยนต์นะครับค่ายออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้สามารถที่จะเปิดร้านหน้าบ้านได้นะนะคนที่ว่าเออไม่อยากไปไหนหรือว่าเปิดร้านหน้าบ้านค่ายทะเบียนพรบประกันภัยรถยนต์ได้ไหมได้ครับผมก็จะมีการติวการแนะนำการแนะแนวให้นะใครสนใจก็มาบอกกันได้นะครับสามารถสอบกันได้เรียนกันได้เปิดร้านได้ นะผมบอกได้เลยนะครับแล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ย ธุรกิจประกันภัยเนี่ยมันก็จะ มันก็จะอยู่ของทนอีนานเพราะว่าคิดดูว่า ทุกบ้านซื้อรถเพิ่มกันทั้งนั้นเลย นะครับนะ ซื้อรถเพิ่มจะต้องทำประกัน นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับใครสนใจนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอ่อผมจะให้ดูเอ่อตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับพรบเนี่ยณปัจจุบันนี้นะพรบถ้าเกิดว่าเป็นรถรถเก๋งทั่วๆไปพรบก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยสี่สิบห้า หก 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 สี่ ห้าจุดสองหนึ่งอ่าหกร้อยสี่สิบหกบาทตีไว้หกร้อยสี่สิบหกบาทนะครับ เอ่อถ้าเป็นรถ รถเก๋งรถสี่ประตู เอส ยู วี อาจจะเป็นราคานี้ครับแล้วถ้าเป็นรถกระบะก็จะเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทอันนี้คือราคาเต็มนะเวลาที่เราซื้อในราคาพิเศษเนี่ยมันจะไม่เท่านี้ครับจะลงไปอีกนะครับก็ตอนนี้คปภหน่วยงานหน่วยงานคปภกำหนดว่าถ้าลดก็สูงสุดได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถตู้ก็พันหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะอันนี้ก็สามารถซื้อราคาพิเศษได้ถูกกว่านี้แล้วนะนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆก็ เอ่ออยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้น ครับสามร้อยห้าสิบบาททีนี้ในส่วนของเรื่องประกันท่านชอบบริษัทไหนบอกมาเลยนะผมมีให้เหลือสามสิบห้าบริษัทนะสามสิบห้าบริษัทนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่มีรถทุกคนถึงแม้ว่าวันนี้ฟังผมแล้วไม่ได้ทำธุรกิจก็อยากจะให้ได้ซื้อพรบและประกันภัยรถยนต์ราคาพิเศษนะครับก็ทักมาเดี๋ยวผมลงทะเบียนให้สำนักงานเราที่ชุมพรมีนะครับมีสำนักงานที่ชุมพรด้วยเอกสารไปทำที่หน้าร้านเลยรับที่หน้าร้านได้เลยหรือว่าทำทางไลน์เอกสารส่งถึงบ้านก็ได้ครับสะดวกสบายเดี๋ยวนี้เขาสะดวกแหละไปรษณีย์ส่งถึงบ้านหมดนะครับนะ นะ วันนี้ก็มาบอกเราแค่นี้แหละครับเดี๋ยวมาฟังเพลงกันนิดนึงเออ นะ
ดื่มสิครับดื่ม
นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับตัวเองครับประกันภัยรถยนต์และประกันภัยออนไลน์เนี่ย มันสะดวก มันสะดวกครับเพราะเดี๋ยวนี้ใครก็ทำออนไลน์หรือว่าบางคน ประกันขาดเที่ยงคืน ประกันขาดเออประกันขาดวันนี้ ประกันขาดวันนี้นะแต่ว่า วันนี้มันหยุดล่ะวันนี้มันหยุด ซื้อที่ไหนได้อะ มันจะมีรูปแบบประกันภัยออนไลน์ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะมานำเสนอในวันวันต่อๆไปว่าประกันภัยออนไลน์เนี่ยมันสะดวกสบายเพียงไหนมันสามารถซื้อได้เจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะสะดวกกับเราอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดติดดาวไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยเรื่องประกันภัยรถยนต์ถูกอย่างนะครับประกันภัยอัคคีภัยขนส่งเดินทางเบ็ดเตล็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยเรื่องใดๆก็ตามนะครับสามารถที่มาสอบถามผมได้นะครับผมจะห้าผมจะบอกจะแนะนำบอกข้อมูลให้เพื่อเพื่อท่านจะได้เอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับวันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ
บอกฉันรักเธอแค่ไหนมันก็คงไม่มีวัน